ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้พบกับคุณครูทรรศนีย์กำไลเงินเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้ว นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาทราบจุดประสงค์นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเขียนย่อความ จากเรื่องที่อ่านได้นะคะวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเนื้อหาที่เราจะ เรียนนะคะในชั่วโมงนี้นะคะก็คือการเขียนย่อความนะคะการเขียนคำโฆษณาหรือเชิญชวนการคัดลายมือนะคะ นักเรียนได้เรียนใน เรื่องประชาธิปไตยใบกลางไปแล้วและนักเรียนได้อ่านจบแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้นะคะนักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะในหน้า 34 35 36 นะคะ หน้าถัดไปค่ะ นักเรียนเขียนย่อความนะคะย่อความเรื่องประชาธิปไตยใบกลางจากหนังสือเรียนภาษาพาทีโดยย่อตามรูปแบบนะคะโดยย่อตามรูปแบบรูปแบบจะเป็นยังไงการเขียนย่อความนะคะการย่อความก็คือการเขียนเก็บใจความสำคัญนะคะของเรื่องที่มาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นกระชับลงต่อเนื่องนะคะและคงสาระเดิมอย่างครบถ้วนโดยเขียนเป็นสำนวนของตนเองนะคะ ในส่วนที่1นะคะนักเรียนส่วนที่1นะ ที่มาของเรื่องนะคะที่มาของเรื่องชื่อเรื่องว่ายังไง เห็นไหมคะตรงนี้จะมีชื่อเรื่องประชาธิปไตยใบกลางผู้แต่งนะคะผู้แต่งคือนักเรียนลองดูนะคะผู้แต่งเป็นใครสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจากหนังสืออะไร นักเรียนก็ดูหน้าปกค่ะหนังสือรายวิชาพื้นฐาน นะคะรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยภาษาพาที นะคะความว่านี่นักเรียนอ่านไปแล้วใช่ไหมในเรื่องประชาธิปไตยใบกลางเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องจับใจความสำคัญนะคะคุณครูพาทำในข้อนี้นะคะ ความว่าการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะการเลือกตั้งประธานนักเรียนมีผู้โดดเด่น2คนคือใครคะ คนแรกชื่อมีดี ซึ่งรูปหล่อพ่อรวยใจกว้างมีเพื่อนมาก เรียนหนังสือเก่งนะคะคนที่สองชื่อพานุซึ่งเรียนปานกลางเป็นกองหน้าทีมฟุตบอลที่เก่ง ได้แชมป์ของจังหวัดทำให้มีดีคิดวางแผนจะเอาชนะโดยเชิญทุกคนมางานเลี้ยงวันเกิดที่บ้าน จุ๊บและเพื่อนรู้แผนการ จึงไปบอกเพื่อนๆทำให้ไม่มีใครมาร่วมงานเลี้ยงเพราะทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง รู้ว่าต้องเลือกคนที่คิดดีทำดีกล้าหาญซื่อสัตย์และเสียสละมาเป็นประธานนักเรียน อันนี้คือการทำไมคะ ย่อนะคะย่อความจากเรื่องที่เราอ่านมาให้กระชับลงและให้เข้าใจนะคะเรื่องประชาธิปไตยใบกลางถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนลองไปอ่านดูอีกรอบนึงนะคะ ต่อไป นักเรียนมาดูข้อที่5นะคะเขียนคำโฆษณาสินค้า1รายการลงในกรอบที่กำหนดให้แล้วนำคำโฆษณามาวิเคราะห์ ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ คำโฆษณานะคะมีมากมาย อาจจะนักเรียนอาจจะได้ดูทีวีนะคะเวลานักเรียนดูละครก็จะมีโฆษณาใช่ไหม โฆษณาพวกอะไรแชมพูยาสระผมนะคะสบู่สมุนไพรหรือ วิตามินอะไรต่างๆอย่างเช่น อะไรนะคะ นมอย่างนี้ก็ได้นะคะพวกนมพวกแลคตาซอยพวกนี้ใช่ไหมคะ โฆษณาสินค้าของใช้ภายในบ้านเรานะคะเยอะแยะไปหมดเลยโฆษณานะคะในที่นี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างสินค้านะคะ นมนะคะนมสดหนองโพ นะคะนมสดหนองโพนมโคแท้ๆใช่ไหมคะนมสดหนองโพ ชื่อตรานะคะตรานมก็จะเป็นหนองโพใช่ไหมนมโคแท้ๆก็จะเป็นนมทำไมคะ นมวัวใช่ไหมคะ นมสดหนองโพ นมสดหนองโพนมโคแท้ๆ อันนี้สินค้าก็คือนมนะคะนม ต่อไปข้อเท็จจริงนะคะเราจะมาเขียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงคืออะไร นะคะ เราเอาคำ ที่อยู่หน้าเมื่อกี้นะคะมาเขียนข้อเท็จจริงก็คือนมสดหนองโพ นมโคแท้ๆข้อเท็จจริงคืออะไรคะ คือ นมสดหนองโพเป็นนมอะไรคะ เป็นนมที่ทำมาจากนมวัว 100% นะคะไม่มีอะไรเจือปนเลยคือนมสดหนองโพ นะคะเป็นนมที่ทำมาจากนมวัว 100% ข้อคิดเห็นเป็นยังไงคะ ข้อคิดเห็นเราจะเขียนว่าอย่างไร ข้อคิดเห็นนมสดหนองโพ นะคะมีหลายรสชาติ เช่น รสหวาน รสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่นะคะนักเรียนจะเคยได้กินนะคะเพราะว่านักเรียนอยู่ในช่วงวัยเด็กเรียนก็จะเคยกินนมประเภทพวกนี้นมเปรี้ยวนมหลายยี่ห้อนะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาคือนมสดหนองโพนะคะแสดงว่าเป็นนมอะไร นมสดก็จะเป็นรสจืดแต่ทีนี้เขามาทำเป็นอะไรคะ มาทำเป็นรสหวานรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ก็มีนะคะข้อคิดเห็นนะคะอ่านใหม่นมสดหนองโพ มีหลายรสชาติเช่นรสหวานรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่เพื่อความอร่อยในการบริโภคนะคะดังนั้นจึงอาจแต่งเติมสีกลิ่น รส เพื่อให้ถูกใจผู้บริโภค นะคะ ถ้าเป็นแชมพู เป็นไงคะแชมพูก็มีอะไร มีหลายสีใช่ไหมคะมีหลายสีมีหลายขวด มีกลิ่นมีแต่งกลิ่นกินดอกอัญชันนะคะกิน ว่านหางจระเข้ ใช่ไหมแล้วอะไรอีกมากมายเลย นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนสบู่ก็เหมือนกันใช่ไหมสบู่ก็จะเป็นพวกอะไรคะ กลิ่นหอมดอกกุหลาบดอกมะลิ นะคะกินมะนาวมะขามพวกนี้นะคะเป็นสบู่สมุนไพรนักเรียนลองหาสินค้าโฆษณาที่อยู่ตามบ้านเรานักเรียนอยู่ในบ้านเรามีนะคะนักเรียนลองไปดูสลากโฆษณาของสินค้านะคะหรือคุณแม่แกะอะไรคะแกะกล่องสบู่แกะกล่องยาสีฟันแกะกล่อง นมหรืออะไรต่างๆนะคะที่ยังไม่ทิ้งนักเรียนลองเอามาอ่านดูแล้วก็มาเขียนนะคะมาเขียนคำโฆษณาแล้วก็มาเขียนข้อคิดเห็นว่า ทำไมนะคะเขาเขียนว่าอย่างไรว่าอันนี้เป็นสบู่ที่ทำมาจากมะขามแท้ 100% หรือว่ามะขามผสม มะขามจะมีผสมส่วนผสมใช่ไหมคะมีส่วนผสมของมันแล้วก็จะมี หลายสีหลายกลิ่นนะคะหลายยี่ห้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเอามาดูนะคะแล้วก็มาเขียนคำโฆษณาดูนะคะเขียนข้อเท็จจริงดูนะคะ ต่อไปค่ะหน้าถัดไป ข้อที่ 6 เขียนเชิญชวนให้เพื่อนๆไปเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยให้นักเรียนกำหนดวันเวลาและสถานที่ที่เลือกตั้ง นักเรียนง่ายๆเลยนะคะ การเขียนเชิญชวน เขียนเชิญชวนอย่างไร นะคะ เขียนเชิญชวนอย่างไรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเลือกตั้งประธานนักเรียน นะ เขียนเชิญชวน เช่นอะไรคะ ร่วมกัน ไปใช้สิทธิ์นะคะ อย่างสุจริต โปร่งใส ร่วมกันใช้สิทธิ์ อย่างสุจริตโปร่งใสนะคะ แล้วก็ เขียนคำเชิญชวนเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะกำหนดวันเวลาด้วย นักเรียนก็กำหนดวันเวลา ถ้าเราไม่กำหนดวันเวลาสถานที่ที่จะเลือกตั้ง น้องๆรู้ไหมคะ ว่าต้องเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ เวลากี่นาฬิกา กี่โมงสถานที่ตรงไหนนะคะ เป็นสถานที่เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดด้วย ขอเชิญชวน เอาใหม่นะคะ ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเขียนตามเลยนะคะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนไปเลือกตั้งประธานนักเรียน ในวันที่สมมติคุณครูสมมติขึ้นนะคะ ในวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ที่ หอประชุม โรงเรียน นะคะ หอประชุมโรงเรียน ใส่ชื่อโรงเรียนไปด้วยก็ได้ หอประชุมโรงเรียนชุมชนบ้านหัน นะคะอันนี้อย่าลืมนะคะ ใส่กำหนด วันเวลาสถานที่ให้เรียบร้อย นะ เหมือนกับเราทำไมคะ เหมือนกับเราเหมือนคุณพ่อคุณแม่เราไปทำไมใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาก็จะมีป้ายบอกว่า วันที่เลือกตั้งวันที่อะไรเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่สถานที่เลือกตั้งอยู่ตรงไหน หน่วยอยู่ที่อะไรคะอยู่ที่วัดอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะแต่เวลาเลือกตั้งประธานนักเรียนก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนหอประชุมโรงเรียนนะคะ นักเรียนเขียนลงไปนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่ 4 นะคะ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านคนละ2รอบนะคะ เกิดมาเป็นมนุษย์ประเสริฐสุดกว่าสัตว์ผอง ใส่ใจเฝ้าไตร่ตรอง ประพฤติชอบกอบเกิดผล ยึดมั่นในคุณธรรม มีค่าล้ำสมเป็นคน ความดีย่อมจะดล ความสุขให้ไม่เว้นวาย มนุษย์หมายถึงใจสูง ประหนึ่งยูงที่เฉิดฉาย ระมัดระวังทั้งใจกาย เลิศคุณค่าสมญานามนะคะนักเรียนฝึกอ่าน2รอบแล้วก็คัดนะคะ คัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนทำ3หน้านะคะ มีงานทำ3หน้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนักเรียนด้วยนะคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลมือให้สะอาด อย่าลืมใส่แมสนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอก ใส่แมสก่อนออกนอกบ้านทุกครั้งนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ